ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับธาวีซ่าเป็นที่ปรึกษาการขายของ Master Certified สาขาประดิษฐ์มนูธรรมครับ โอเคครับ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่ ซึ่งเป็นรถของ TOYOTA FORTUNER 2.8 TRD SPORTIVO ปี 2018 ครับ ครับ สวัสดีครับธาวีซ่าเป็นที่ปรึกษาการขายของ Master Certified สาขาประดิษฐ์มนูธรรม ครับ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเป็นตัวของ TOYOTA FORTUNER 2.8 TRD SPORTIVO ครับ เป็นปี 2018 นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราก็พามาดูรถแนะนำตัวรอบๆรถนะครับ ว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้าง เราก็มาดูตัวของไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นตัวแบบ daytime ตรงนี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ bi beam LED นะครับ ครับ ต่อไปกันเลย แล้วก็มาดูตัวล้อ โอเคครับ เรามาดูส่วนล้อกันนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อของ Goodyear เป็นปี 2022ขอบล้อก็จะเป็นขอบล้อ 20 นะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงครับ ก็จะเป็นโช้คของ TRD เลย สวยครับ ครับ เราก็มาดูกันตัวภายในกันนะครับ ครับ ในส่วนของตัวภายในตรงนี้ก็จะเป็นเบาะของ two-tone จะเป็นดำแดง ซึ่งแต่งโดยแต่งแบบสปอร์ต แล้วก็เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ ครับ เราก็มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ โอเค ตรงนี้ มาดูได้เลยครับร่องรอยการใช้งานของเบาะเนี่ยมีน้อยมากแทบที่จะไม่มีเลย นี่ก็จะมีตัวชาร์จ ครับผม ส่วนในการเปิดเบาะขึ้นมานั่งด้านหลังนะครับ ก็สามารถเปิดได้ง่าย เบาสบาย ไม่หนักอย่างที่คิดเลยครับ เดี๋ยวเราก็พามาดูตัว ฝาท้ายตัวด้านหลังรถนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นของ TRD SPORTIVO SIGMA4 นะครับ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้า ครับ เดี๋ยวเราพามาดูในตัวของ body รถกันนะครับ body รถนี้เป็น body เดิมเลย เดิมๆ ไม่มีร่องรอย การไขการแกะอะไร เป็นสภาพเดิมหมดเลยครับ ส่วนร่องรอยตรงนี้ก็คือน้อยมากครับ ครับ เราก็พามาชมในตัวของห้องเครื่องนะครับ ตัวห้องเครื่องดูได้เลยครับ ห้องเครื่องสะอาด ตัวคานหน้าเนี่ยเป็นคานเดิมเลย น็อตเดิมทุกอย่างเดิม แล้วก็ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิม เม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบครับร่องรอยไม่มีเลยครับ มาดูในส่วนของภายในรถกันนะครับ ก็คือจะเป็นออปชั่นครบ ตกแต่งในสไตล์ของ TRD ครับ ครับเดี๋ยวธาวีซ่าก็จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ในตัวของรถก็คือจะเป็นรถของ TOYOTA FORTUNER 2.8 TRD SPORTIVO ปี 2018 นะครับ โอเค ในรถของตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่ราคา 168,000 บาทครับ ของเราก็จะจัดได้ฟรีดาวน์จัดได้เต็ม เรทดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือถ้าลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อโทรสอบถามหรือ inbox ทักแชทได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้รบกวนฝากกดติดตามกดแชร์ให้กับซ่าด้วยนะครับ